มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ เห็นเสื้อแดงๆ นะคือบ่าวซ่อนชาแนลนะครับเด้อ ตอนนี้เพิ่นกำลัง โอ้ ผมก็จักสิเว้าใด ชีวิตคนเฮามันบ่คือกันเนาะครับเนาะ ต้นทุนกันน้อย เฮ็ดงานก็ต้องเฮ็ดตากแดด ดีนะเพิ่นยังใส่หมวกใส่เสื้อแขนสั้น โอ้ แขนสั้นหรือแขนยาวนะ แขนสั้นเนาะ เอา ผมก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับนะ ตอนนี้เพิ่นกำลังตัดหยังเนาะ เหล็กเอาไปเฮ็ดหยังเนาะบ่าวซ่อนนะ เหล็กไปเฮ็ดหยังอะนะ เฮ็ดปอกเสาบ่ โอ้ ปอกเสาเนาะ ได้ยินเสียงป้องๆ ข้างใต้นี่ก็จะแม่นแล้ว แม่นแล้ว แม่นแล้วครับ แม่นแล้ว มีชายไทยไม่ทราบชื่อนะครับ ใส่โม่ง เคาะเชื่อม ลุงศรีก็เพิ่งมาเมื่อกี้นี้เนาะ ห้วย ได้แล้ว โอ้ ลุงศรีมาเมื่อกี้นะครับนะ อันที่สองใกล้จะเสร็จนะครับนี่ นี่ก็คือกำลังมัดนะครับ มัดโครงเสารั้ว ช่วงห่างมันจักเซนก่อนลุงศรีนี่
20 ครับ
ฮะ
20
20 เซนเนาะ
ครับ มันเหล็กมันใหญ่ครับ เหล็กสองก็เต็ม
สองเต็มบ่
ใส่เหล็กสาม
โอ้ย ใส่เหล็ก
เหล็กสามเต็ม
คือเอาเหล็กพิลึกแท้ครับ
ให้มันแข็งแรงเลยครับ
ให้มันแข็งแรง ครับ อ๋อ มันสิซ่อยให้แข็งแรงมันบ่ครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเหล็กอันสองหุ่นเบาสองหุ่นอย่างนี้
มันบ่แข็งแรง
เบาลายเบาเลยนี่เด้ครับ
ครับ มันบ่ดีเฮาเหล็กสามนี่ สามเต็ม
โอ้ ความห่าง 20 เซนเนาะ
ครับ
มันบ่ถี่ไปโพดบ่ครับ
ผมว่ามันบ่ถี่เลยครับ
พอดีเนาะ
ครับ เบิ่งหน้าตาซื่อมันเหล็กมันใหญ่เด้
เหล็กมันใหญ่เนาะ มันก็เลยหนาเนาะลุงศรีเนาะ
ครับ ครับ
เป็นสองหุ่นเต็มนะครับนะ แล้วก็
สามตัว เต็ม
ตัวโครงก็สามหุ่นเต็ม 9 มิล ครับ เอ้า แม่นผู้ใดอันนี้ครับ คือใส่โม่งใส่หยัง ป้า เพิ่นเป็นช่างเชื่อมพร้อมได้ครับ เป็นสารพัดช่าง อยู่ใกล้เมียเต็กเป็นคู่อ่านคู่แนว เมียใช้ โอ้ ตู้เชื่อมก็ซื้อมาใหม่
ครับ
ป๊าดโธ่ ซื้อมาเท่าไหร่ครับนี่
ทั้งสายทั้งอย่าง 3,300 ครับ
3,300 ป๊าดโธ่ ทุ่มทุนขนาดงานนี่
ครับ
มันก็ธรรมดาเด้ ตู้เชื่อมก็ ถ้าใส่ย่องเข้าไปหลายมันก็บ่เฮิงก็น็อกครับ คู่มื้อนี้นะ อินเวอร์เตอร์ แม่นหยังเหรอ <coughs> โอ้ย อ่านนำบ่ทัน โอ้ย ฟ้าวไปเลยเนาะ ของใหม่ ยันนะ เฮาตรวจสอบทรัพย์สินเนาะ
45 บ่อันนี้
อินเวอร์เตอร์
45 เซน
เวลเดอร์ ARC
เอาตัดตัวนึงมันก็เป็นแบบ
แม่นครับ โอ้
ตัดตัวนึงเอาตัวนึงเป็นแบบ แบบไปเอาตัวใหม่ไป
เครื่องมือทำมาหากินครับ มันก็จำเป็นต้องมีนะครับนะ ตอนนั้นใช้ยี่ห้อหยังก็ครับ ตอนนั้น ซีหยังก็ ตอนเฮ็ดโครง
เบิ่นละครับ รุ่นเก่ากึก รุ่นมาแรก
ๆ รุ่นมาแรกๆ เนาะ
ครับ
ก็ยังดีอยู่ได้รุ่นนี้เขาบ่ได้เอาอันวินวินขึ้นนะครับ
ครับ
ขึ้นสองชั้นเลยได้สามคนบ่เอาขึ้นบ่ลุงศรี
อ๋อ
สมัยตะกี้เนาะ
ครับ
สี่คนหามตู้พลังงานอยู่
เหล็กปอกก็มีมัน
โอ้ย
หนัก
กว่าจะขึ้นได้นั่น เบาหวานเขาจะขึ้นแม่นบ่
ครับ
เบิดแฮงไปครึ่งนึงแล้วเนาะ เอาเห็นลุงปานเห็นหยังครับอันนี้
ดัดปอกเสาฮั้วครับ
บ่ได้ซื้อเลยบ่ครับอันนี้
ครับ นั่งดัดเอาเลยครับ
นั่งดัดเอาเลยเนาะ นี่ เนี่ยครับ นี่ครับ เฮ็ดเอาแท่นนี่เฮ็ดเอาแม่นบ่ครับ บ่ได้ซื้อบ่ได้หาแม่นบ่
บ่ได้ซื้อ
โอ้ ผมนึกว่าซื้อมาแต่เมืองได้ครับ เฮ็ดเอาเองหมดเลยนี่
เองหมดเลย
โอ้ย คือบ่ให้ปันเขาแหน่ ร้านคมร้านค้าก็ได้
เขาได้หลายแล้ว
บ่ โอ้ โอ้ย โอ้ ข้อยละเมื่อยนำเจ้าเด้ เบิ่งดูครับ หนึ่งอันไปพัน มันก็เศรษฐกิจมันในนี้แหละ มันยังทรุดโทรมก็ย้อนเจ้านี่แหละ บ่ให้มันผ่องถ่ายไปทางอื่นเลย แล้วแจบมับ วันที่ 16 เบิดคือเก่า วันที่ 1 ก็หมดคือเก่า
เอาเหลือหลายอยู่ได้กิน 175 บาทบ่เพิ่นเหลือ
แม่นบ่
ครับ
หักทุนหักกำไรแล้วบ่ หรือแนวใด
หักเบิดกูอย่าง
บ่ นึกว่าถืกเทื่อเดียว 175 เยอะ นี่นะครับ นี่ก็คือ
ใครอยู่มันบ่ได้ซ่อม ว่าใครอยู่มันยังเหลือ
นะครับ วิธีการทำงานของทีมลุงศรีนะครับ โดยมีผู้ช่วยก็ลุงปาน บ่าวซ่อน ตัวยืน เพิ่นนี่
ลูกน้องมื้ออื่นสิมาอีก ลูกน้องนะ
มีลูกน้องอีก
ครับ ครับ
โอ้ ใครอยู่สักยังอันกระจายรายได้สู่ชุมชนอยู่
ครับ
แล้วอันที่สอง ป๊า ไวแท้ นะครับ นี่ก็คือวิธีการดัดปอกนะครับ ตัดจักเซนก่อนเหรอ
45 เซนครับ
45 เซน
ครับ
ปอกนี่ความกว้างเท่าไหร่ครับ
10 เซน
10 คูณ 10 แม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อ ถ้า 10 คูณ 10 นี่ก็ต้องตัด 45 เนาะ
ครับ
ถ้า 50 ยาวโพดแม่นบ่
ยาวโพดครับ
นี่ครับ ดูวิธีง่ายๆ นะครับนะ ปล่อยออกมาจาก 5 เซน หักปลาย แล้วก็ นี่ น่ะ น่ะ โอ้ คักคักครับ คัก ไวครับ แล้วละอันหนึ่ง ถ้าเฮาไปซื้อนี่อันจักบาทครับ ไปซื้อเอานี่
เขาสิขายเป็นกิโลแหละ
กิโล กิโลนึงมีจักอันครับ
จักแล้ว
กะประมาณนี่ไหม
แล้วแต่เหล็กครับ มัน
ถึง ถ้าเหล็กเต็มแบบนี้เด้ครับ สองหุ่นเต็ม
เพราะเส้นหนึ่งมันจะได้ 2 โลหัว มันโลละ 100 บ่
เส้นหนึ่งโลละ 100 มันจะประมาณ 45
ครับ มัน
10
มันที่มี
10 กับ 4 เมตร 50 แม่นบ่ลุงปาน
ครับ
ลุงศรี
ครับ
มันประมาณ 15 16 ปอกนี่มั้ง เนาะ
เพราะมันสั้นแล้วมันสิหนักแค่ไหน
แม่นแม่นแม่น เพราะน้ำหนักมันอันนั้น
มันสิน้ำหนักมันหลายกับยาว
มันเต็ม มันเต็ม มันเต็ม
ครับ
ปกติสองหุ่นเบาก็พอแล้ว
ครับ
อันนี้ใส่ โอ้ย ใส่ปานเฮ็ดเฮือนราคา 2 ล้าน แต่ก็ดีนะครับ โครงสร้างมันสิได้แน่นหนาถาวร เส้นหนึ่ง 6 เมตร มันก็จะประมาณ 10
เส้นหนึ่ง 10 เมตร
ประมาณ 15 เนาะ 15 ปอกเนาะ ต่อเส้นหนึ่ง ต่อกิโลหนึ่ง
เหล็กสองเต็มมัน 40 เมตรครับ
10 เมตรเบิดเหล็กเส้น
ถ้ามันเบา
4 เมตร 50
9 เมตร ถ้าเบาฮะ ถ้าเหล็กสองเบาที่ 9 เมตร
4 เมตร 50 เมตรหนึ่งมันก็สิสอง โอ้ บ่ถึง 15 เซนครับ บ่ถึง
ถึงละ 20
หึ
4 เมตร 50 ก็ 10 เซนละ เหล็กเส้นหนึ่ง 10 เมตรพู้นแหละครับ
อ๋อ มีปัญหาพี่น้องเอ้ย เถียงกันย้อนนั่นความยาวของเหล็กกับอันกิโลนี่ล่ะ เหล็กสองหุ่นเต็มเส้นหนึ่งก็ 6 เมตร อีโพ อันนี้ห้าปอก อันนี้ 4 เมตร 50 4 เมตร 50 คูณ
45
45 เซน
ครับ
ก็ 40 มันก็
4 เมตร 50 มันก็ได้ละ 10 เซน
4 เมตร 50 ก็ได้สิ เฮ้ย 10 เซน 4 เมตร 50 แฮงบ่ฮอดแล้วเนาะลุงศรีเนาะ เอาครับ
เบิ่งหนู ตัดเบิ่งหนู ตัดเบิ่งหนู
เอ๊ะ เพิ่นนี่เริ่มสิบ่เข้าใจกันแล้วครับนะ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวจะมีการพิสูจน์กันเกิดขึ้นนะครับ
เม็ดหนึ่งก็สิได้ฮอดโตสอง
สิได้ไปหาบ่าวซ่อนซะแล้ว บัดนี้เดินทางเหมารถเหมาเรือไปหาบ่าวซ่อน ซึ่งอยู่ฝั่งพุ้นแหละครับ ดอนกกมะพร้าวกกเดียวนั่นแหละครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ช่างเดี่ยว